สวัสดีค่ะ หยุดยาวช่วงนี้นะคะ เราจะ maintain การออกกำลังกายยากมากเลยใช่ไหมคะครูโบ
ที่สุดเลยค่ะคุณกุลคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ Physique 57 ของเราก็เลยได้เตรียมคลิปออกกำลังกายให้ทุกคนนะคะ ที่มีความ intense แต่จบภายใน 10 นาทีเท่านั้นเลย ในช่วง playlist ที่ชื่อว่า Holiday Workout นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้การออกกำลังกายจะเน้นช่วงหน้าท้องนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีแค่ mat อย่างเดียวเลยค่ะ มี mat เอาไว้รองหลังของเราก็พอเลยเนาะคุณกุลเนาะ
พร้อมยังคะ เปลี่ยนชุดออกกำลังกาย เตรียม mat ให้พร้อม แล้วก็ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ โอเค เข้าสู่ part แรกของเรากันเลยนะคะ part แรกของเราวันนี้นะคะสอง movement เหมือนเช่นเคยเลย แต่ว่า movement แรกของเรานี่จะเป็น complex นิดนึงนะคะ มี 2 ท่าอยู่ใน 1 movement ค่ะ เราจะเริ่มต้นจาก seated in and out 1 ที พร้อมกับ Russian twist นะคะ มาดู movement แรกของเรากันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะใช่นั่งนะคะ เหมือนครูกุลเลย 2 มือเหยียดยาวไปด้านหน้านะคะ เวลาเหยียดนะคะ เอาส้นเท้าปักพื้นนะคะ แล้วก็สไลด์ออก อันนี้เป็น modify form เนาะ เป็นเวอร์ชันง่าย ออกยาวแล้วก็ดึงเข้านะคะ พร้อมกับ twist นะคะ เราจะเอา 2 มือจับเข้าหากัน แล้วก็บิดเอวนะคะ เอื้อมมือไปแตะข้างสะโพก มาค่ะสำหรับเวอร์ชันที่ยากขึ้นมาหน่อยนะคะ เราจะยกขาสองข้างลอยจากพื้นค่ะ แล้วเราก็เหยียดขาสองข้างออกไป ออก แล้วก็เข้าพร้อมกับ twist 4 ทีนะคะ โดยที่ขาของเราไม่แตะพื้นเลยนะคะ สามารถเลือกได้2เลเวลนะคะ ในท่าแรก movement แรกของเรา movement ที่ 2 ไม่ยากมากนอนหงายได้เลยค่ะสองมือจับ mat แล้วก็ดึงออกไปไกลๆได้ แล้วยกขาสองข้างขึ้นมาชิดติดกันนะคะ เหยียดยาวขึ้นไปหาเพดาน ยกสะโพกขึ้นลงนะคะ เรียกว่า hip raises ค่ะ ใช่ อันนี้คือ 2 ท่านะคะที่เราจะเล่นกันในวันนี้นั่นเองค่ะ เราจะเล่นทั้งหมด 30 วินาทีนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ ระหว่าง2 movement นี้จนครบ 4 นาทีเต็มนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วครูกุลพร้อมแล้วนะคะ นั่งรอเตรียมได้เลยในอีก 3 วินาทีค่ะ 3 2 1 เริ่มได้ค่ะ seated in and out ค่ะ พร้อมกับ Russian twist นะคะ เอื้อมมือ twist ไปด้านข้างได้เลย เวลาทำ seated in and out นะคะ เราจะต้องเอนตัวถอยไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้balance ร่างกายของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเวลาเราเหยียดขากับเหยียดลำตัวออกไปนะคะ เราจะต้อง control หลังของเราให้โค้งไว้ตลอดเวลาเพื่อที่เราจะได้ engage หน้าท้องของเรามากกว่าที่จะไป engage หลังของเรานะคะเหลือแค่ 5 วินาทีเท่านั้นค่ะ ได้อีกสักเซต2เซตนะคะ 3 2 แล้วก็นอนหงายได้เลยค่ะ hip raises ค่ะ 2 ขาชี้ขึ้นฟ้าได้เลย ยกสะโพกขึ้นนะคะ ขึ้นลงด้วยความรวดเร็วค่ะ มันจะแบบขึ้นลงขึ้นลงใช่ ไม่มีเบรกเลย ยอดเยี่ยมมาก ใช้ 2 มือนะคะในการดึงได้เลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายส่วนด้านบนของเราเนี่ย ตั้งแต่ซี่โครงขึ้นไปอยู่นิ่งที่สุด แล้วเราจะได้โฟกัสที่ท้องล่างของเราเป็นหลักนะคะ เลยแค่ 10 วินาทีเท่านั้นค่ะ เน้นยกสะโพกลอยจากพื้นนะคะ อีก 5 วินาทีค่ะ เป็นการ control เลย 3 แล้วก็ 2 ค่ะ พร้อมแล้วลุกกลับขึ้นมานั่งได้เลยค่ะ seated in and out นะคะ เหยียดขาออกไปยาวๆค่ะ lean ตัวไปด้านหลังไว้ แล้วก็บิดตัว 4 ครั้งนะคะ เก่งมากสุดยอดมากครูกุลคะ ยอดเยี่ยม โอ้โห ความเร็วไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะคุณครู มาค่ะเลยแค่ 15 วินาทีเท่านั้นนะคะ อย่าลืมว่าเวลาบิดนะคะ เห็นครูกุลสลับเร็วๆแบบนี้มือของครูกุลเนี่ยแตะพื้นทุกครั้งจริงๆนะคะ พื้นตรงไหนพื้นมันกว้างใช่ไหมมันอยู่ข้างสะโพกค่ะ เอื้อมมือไปแตะข้างสะโพกไว้ ยอดเยี่ยมมาก 3 2 1 นอนหงายได้ยกสะโพกยกขาขึ้นมาเลย ไป เก่งมาก ได้แล้วค่ะ ใช่ จริงๆ จังหวะเร็วกว่านี้อีกนิดนึงได้นะคะ เพื่อเพิ่มความร้อน <laughs> เพื่อเพิ่มความร้อนของหน้าท้องนะคะ ที่แอบกระซิบเนี่ยไม่ใช่บอกแค่ครูกุลคนเดียว บอกคนที่บ้านด้วยนะคะ จังหวะเร็วนิดนึงได้เลยค่ะ ยกขึ้นลงขึ้นลงยอดเยี่ยมมาก 10 วินาทีเท่านั้นค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นเราก็จะถึงครึ่งทางแล้วนะคะ อีก 5 วินาทีค่ะ เก่งมาก 3 ค่ะ 2 ค่ะ ลุกกลับขึ้นมานั่งได้เลยค่ะ seated in and out นะคะ เหยียดขาออกไปยาวโน้มตัวถอยไปด้านหลัง แล้วก็ twist ลำตัว 4 ครั้งนะคะ อย่าลืมว่าเรามี 2 นะคะ2 level ให้เลือกในท่านี้ ท่านี้ movement เดียวเท่านั้นนะคะ สามารถวางส้นเท้าลงได้นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถ continue กับการ work out กับเรา 2 คนนะคะ ทั้งครูโบแล้วก็ครูกุลไปได้ อย่างต่อเนื่องค่ะ อีก 10 วินาทีเท่านั้นค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย ขออีกแค่ 5 วินาทีค่ะ 5 วิค่ะ สวย 3 2 นอนหงายได้เลยค่ะ ยกขาสองข้างขึ้นนะคะ hip raises ค่ะนั่นแหละ ขึ้นลงด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ ยอดเยี่ยม พยายามดึงแขนไปยาวๆไว้ต่อเนื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเหลืออีกแค่ 1 นาทีสุดท้ายแล้วค่ะครูกุลมาอีก 15 วินาทีนะคะ ก่อนที่จะเข้า loop สุดท้ายของเรานะคะ ใน part แรกครึ่งแรกของเราค่ะ อีก 10 วินาทีค่ะสู้ๆ อีก 5 วินาทีสุดท้ายค่ะ 5 4 3 2 ลุกขึ้นนั่งมาได้เลยค่ะ Seated in and out ค่ะ พร้อมกับ Russian twist ค่ะ มาถอยตัวออกไปได้เลย บิดเอวค่ะ ขวาแล้วก็ซ้าย ยอดเยี่ยม นอกจากที่เราจะได้ oblique ในช่วง twist แล้วนะคะ ช่วง center core นะคะ ช่วงกลางลำตัวของเราเนี่ย จะเกร็งอย่างต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะคนที่เลือกเวอร์ชันยากนะคะ หน้าท้องจะต้อง control อย่างต่อเนื่องไม่มีการเบรกเลย ตลอดทั้ง 30 วินาที อีกแค่ 10 วินาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปท่า hip raises 5 วินาทีค่ะ 4 3 2 นอนหงายได้เลย ยกขาสองข้างขึ้นมาได้เลยค่ะ hip raises ค่ะ ยกขาขึ้นลง เก่งมากค่ะ ฮู้หมดครึ่งแรกของเรานะคะ ในอีกเพียงแค่ 20 วินาทีสุดท้ายค่ะทุกคน ท้องล่างนะคะ ยกสะโพกขึ้นลงได้เลยเล็กๆไว้ อีก 15 วินาทีสุดท้ายแล้วครูกุลเห็นเวลาแบบนี้เรารู้สึกใจชื้นใจชื้นมันใกล้หมดแล้วนะคะ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ 5 วิสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่กันอย่างต่อเนื่องนะ 3 2 1 เก่งมาก กอดเข่าได้เลย กลิ้งขาขวากลิ้งซ้ายเบาๆ โอเค มาต่อกันกับ part ที่ 2 เลยนะคะ แน่นอนว่าเรานอนหงายเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ นอนหงายนะคะ หลังอยู่ติดพื้นสบายๆ relax หลังของเราได้ วันนี้นะคะเราจะเริ่มจากการเหยียดขาข้างซ้ายออกไปยาวๆค่ะ ขาซ้ายเหยียดยาวนะคะ วางสบายๆอยู่ที่พื้นได้เลย ส่วนขาข้างขวานะคะ ยกขึ้นมาตั้งฉากไว้เป็น 90 องศาค่ะ โอเค เสร็จแล้วมือขวานะคะ support ไว้ที่หลังต้นคอได้เลย ยกมือซ้ายขึ้นมานะคะ พร้อมแล้ว twist ลำตัวไปทางด้านขวานะคะ เอื้อมไปขึ้น ลง ขึ้น ลง good go up and down ไป go up and down สังเกตของครูกุลเลยนะคะ อันนี้คือการเล่น oblique ที่ถูกต้องเลยให้ร้อยเต็มร้อยเลยครูกุลคะไหล่ข้างขวาของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องยกลอยเลยในการเล่น crunches ของเราในท่านี้นะคะ ไหล่ขวาของเราอยู่ support ที่พื้นได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องดึงเนี่ยไหล่ข้างซ้ายให้พ้นพื้นไว้ เพื่อเอื้อมมือข้างซ้ายค่ะยาวๆไปทางหัวเข่าข้างขวาของเรา ยอดเยี่ยมมากจ้ะเอื้อมไปยาวๆไกลๆนะคะ จุดนี้เราจะรู้สึก oblique นะคะ ด้านล่างส่วนด้านล่างนะคะ ใกล้ๆเอวขวาด้านล่างของเรานั่นเอง go up and down จากตรงนี้ขอ 3 จังหวะค่อยๆ ยกตัวขึ้นค่ะ ยอดเยี่ยม 1 2 3 ค่อยๆ ยกขึ้นค่ะ เวลาเราเล่น 3 จังหวะทุกครั้งนะคะ เราจะเอื้อมหัวไหล่ไปให้ไกลไกลแล้วก็ไกลขึ้นอีกค่ะ 1 2 3 ไกลขึ้น 1 2 3 ไกลขึ้น ยอดเยี่ยมมากเลย ขาขวาของเราอยู่นิ่งๆ ขาซ้ายของเราอยู่นิ่งๆ เนี่ยเพื่อล็อกนะคะ ให้สะโพกของเราอยู่นิ่งที่สุด และเราจะต้องบังคับการใช้นะคะ เอวของเราเพื่อดึงแล้วก็เอื้อมหัวไหล่ขึ้นไปค่ะ เอื้อม 1 2 3 ยาวๆเลย one two three go up very good เอาสองมือออกไปยาวๆได้เลยค่ะฮุกนิ้วมือสองข้างเข้าหากันนะคะ แล้วไปจังหวะเร็วขึ้นค่ะ ไป go curl curl go up down up down เอื้อมไว้ยาวๆนะคะ พยายามใช้สองมือนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันดึงแขนไปยาวค่ะ นึกถึงว่าสองมือของเราจะต้องพ้นนะคะ ต้นขาของเราเลย เอื้อมไปยาวไกลไว้ up and up ยอดเยี่ยมมากค่ะคุณคะ ขออีก 10 ทีค่ะ 10 ดูดีมาก 8 ค่ะ 7 6 5 4 3 2 แล้วก็ 1 ค่ะ drop ตัวลงมาได้ค่ะ เหยียดขาขวายาวได้เลยนะคะ แล้วก็งอขาซ้ายขึ้นมาเป็น 90 องศานะคะ ขาซ้ายยกขึ้นมาได้เลยค่ะ 90 องศา มือซ้ายแปะหลังศีรษะนะคะ ส่วนมือขวาเอื้อมตรงขึ้นมาได้เลยค่ะ บิดตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ ขึ้นและลงไป go up and down เวลาครูกุลหันหลังให้แบบนี้จะชัดเจนมากเลยว่าครูกุลเนี่ยดึงไหล่ข้างขวาลอยจากพื้นจริงๆ ไม่มีแผ่วเลย go up and down แล้วเวลาการ curl นะคะ เราจะรู้สึกเหมือนแบบว่ามีพลังงานบางอย่างดึงแขนเราไปยาวๆ go up and down ซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดจากเอวของเรานั่นเองค่ะ ไปยกขึ้นและลงยอดเยี่ยมมากค่ะ จูจีมากเลย ถึงแม้ว่าเราจะขยับน้อยมากๆนะคะ แต่มันจี้โดนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเอวซ้ายด้านล่างของเรานั่นเอง ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเกิดรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดมัน work ไม่ work ยังไงนะคะ ช่วยบอกกันให้รู้ด้วย go curl ขึ้นและลงค่ะไป go up and down จังหวะนี้ต้องเปลี่ยนจังหวะแล้วล่ะ3จังหวะขึ้นค่ะ 1 2 3 เอื้อมไปให้ไกลขึ้นและยาวขึ้นหน่อย 1 2 3 เวลา curl เนี่ยจริงๆ เราไม่ได้บิดไกลมากนะคะ มือขวาของเราเนี่ยเกือบจะอยู่ใกล้ๆขาข้างขวาของเราเลย แค่ออกไปด้านข้างเล็กน้อยเท่านั้นเองขึ้นขึ้นขึ้น very good เน้นการ control จากภายในมากๆเลยค่ะ 1 2 3 ขยับน้อยๆนะคะ แต่ว่าได้มากมายทุกครั้งในการขยับเลยค่ะ ยอดเยี่ยม up two three good 1 2 3 ขออีก 3 ทีเท่านั้นค่ะ ดันขึ้นขึ้นขึ้น อีก 2 ครั้งค่ะ จังหวะเดิมเหมือนเดิมนะคะ 2 มือเอื้อมยาวไปด้านหน้าได้เลยค่ะ ฮุกนิ้วโป้งสองข้างเข้าหากัน แล้วก็เริ่ม curl ตัวขึ้น จังหวะเดียวนะคะ curl ตัวขึ้นไปค่ะ เอื้อมยาวไว้ เอื้อมยาวไว้ นึกถึงว่ามีปุ่มอยู่ด้านหน้านะคะ เอื้อมมือไปแปะปุ่มข้างๆหัวเข่าเลยค่ะ เอื้อมยาวๆไป go curl curl สุดท้ายแล้วค่ะ อีก 10 วินาที 10 9 8 7 เยี่ยม 6 5 4 3 2 และก็ 1 เก่งมาก
เล่นเสร็จเป็นไงบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้พวกเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ติดตามคลิปสนุกๆ จากพวกเราทีม Physique 57 Bangkok ค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
บ๊ายบาย